มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าวันนี้พวกเรามาเล่นกันที่นี่ดีกว่านะ
เราไม่ได้กลับมาที่แมปนี้ตั้งนานเลยนะพี่ฝนนะ
ถูกต้องเลยเห็นเขาบอกว่าที่นี่เขาอัปเดตใหม่ด้วยแหละ
อัปเดตอัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่น อย่าบอกนะว่ามีรถไอศครีมมาด้วย
อะขอไอติมหน่อยครับรถไอติม
คือว่าพวกเราอยากจะกินไอศครีมหน่อยค่ะดูนี่สิเขามีหลายรสชาติเลยงั้นพี่ฝนตัดสินใจละ
ตัดสินใจทำไมผมขอรสช็อกโกแลตครับ
<laughs> งั้นพี่ฝนขอรสสตรอเบอรี่ก็แล้วกันค่ะ
เอ้าทำไมเอาไอติมมากินไม่ได้อะพี่ฝน
พี่หมูแดงก็บอกว่าต้องลงจากพี่หมูแดงก่อนค่ะ
อ้าวต้องลงจากคุณหมูเด้งก่อนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นี่ไงโอ้โหไอศครีมอร่อยจังเลย
เปลี่ยนใจแล้วไม่ไหวหิวนมมา
หิวอย่างนั้นเหรอ
หิวนมจังเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะพาเข้าไปในนี่เลย Twilight Daycare
นี่คือ Twilight Daycare อย่างนั้นเหรอ
ใช่ดูนี่สิกว้างขวางจังเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่านะ
งั้นก็เข้าไปกันเลยนะพี่ฝนนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนี่ใช่ที่ Twilight Daycare ของจริงหรือเปล่า
น่าจะใช่นะเราไม่ได้เข้ามาเล่น Twilight Daycare ต้องปีหนึ่งแล้วนะเนี่ย
จริงด้วยสินะไม่ได้เข้ามาเล่นที่นี่ตั้งนานคิดถึงจังเลย
แล้วพี่ฝนร้องไห้ทำไมกันนะ
<laughs> พี่ฝนรู้สึกว่าตอนนี้พี่ฝนหิวมากเลยล่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยจำไม่ได้แล้วว่าของอยู่ตรงไหน
ใช่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยแล้วที่นี่คืออะไรนะพวกเรา
เหมือนจะเป็นห้องอาหารนะ
ห้องอาหารอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงเจอแล้วขวดนม
เจอแล้วจริงด้วยนี่ไงที่ชงนมของจริงเลยเพราะฉะนั้นนะนะเราดื่มนมกันดีกว่านะ
ก็แย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ได้เข้ามาเล่นนานจำไม่ได้ว่ากินนมแบบไหนแล้ว
ทำไงดีล่ะทีเนี้ยพี่ฝนก็หาที่กินนมไม่เจอเหมือนกันนะ
เจอแล้วเจอแล้วเป็นเมนูอยู่ด้านล่างพี่ฝน
จริงเหรอ
จริงจริง
แต่เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางแล้วพี่ฝนไม่น่าจะหิวนมนะน่าจะหิวข้าวมากกว่า
ถึงกับหิวข้าวเลยเหรอ
ใช่หิวข้าวมากเลยแล้วเราจะต้องกินข้าวที่ไหนอ่ะ
ถ้าเป็นข้าวจะต้องเป็นข้าวกล่องนะหาไม่เจอเหมือนกัน
<laughs> ทำไงดีดูเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้เข้ามาเล่นตั้งนานหาที่กินข้าวไม่เจอ
นี่ไงพี่เอกเจอข้าวกล่องแล้วอ่ะ
ข้าวกล่องเหรอ
ใช่แล้วข้าวกล่องรสผัก
<laughs> ข้าวกล่องรสผักด้วยดูท่าทางน่าอร่อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาที่กินข้าวหาโต๊ะกินข้าวนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนกินยังไงอ่ะ
<laughs> นี่ไงเราจะต้องตักข้าวแล้วก็นี่เลย เราจะต้องป้อนข้าวด้วย
หมายถึงตักข้าวมากินเองอะเหรอ
ใช่ต้องตักข้าวกินเองแบบนี้อืรสชาติดีจังเลยนะพวกเรา
เรียบร้อยแล้วพี่เอกกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวเรียบร้อยอิ่มไหมอ่ะ
อิ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า
เป็นอะไรอ่ะ
ปวดท้อง
<laughs> ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าเรากินข้าวอิ่มแล้วเราจะต้องไปแปรงฟันด้วย
แปรงฟันอย่างนั้นเหรอห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ห้องน้ำเขาเปลี่ยนที่ใหม่เหรอ
นี่ห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อใช่จริงๆด้วย
นี่ไงจริงด้วยที่นี่น่าจะเป็นห้องน้ำงั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
พี่ฝนแปรงฟันไปก่อนเดี๋ยวเพกไปเข้าห้องน้ำ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะแปรงฟันก่อนนะดูท่าทางแล้วฟันน่าจะผุน่าดูเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันให้สะอาด
แล้วแปรงฟันยังไงอ่ะ
นี่ไงเลยต้องมีแปรงสีฟัน
แปรงสีฟันกับยาสีฟันน่ะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเราจะต้องแปรงฟันแล้วก็จะต้องบ้วนปากด้วยนะ
ทำไมจะต้องบ้วนปากกันด้วยเนี่ย
จะต้องบ้วนปากเพื่อความสดชื่น
เดี๋ยวก่อนกำลังแปรงฟันอยู่รอแป๊บหนึ่ง
เป็นไงมั่งอ่ะ
กำลังแปรงฟันอยู่นี่ไง
จริงด้วยแฮะตอนนี้พี่เอกกำลังแปรงฟันอยู่เพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้ว
ใครยืนตบมืออยู่ข้างๆเนี่ย
พี่ฝนกำลังบอกว่าให้พี่เอกสู้ๆไงแปรงฟันให้สะอาด
เรียบร้อยแล้วพี่ฝนหายพี่ฝนหาย
พี่ฝนอยู่นี่
ไหน
อยู่ข้างหน้านี่
เอาอยู่ข้างหลังเนี่ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อน ดูท่าทางแล้วพวกเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ง่วงนอนมากเลย
อย่าโมโหอย่าโมโห
ก็มันง่วงนอน
อย่าโมโหตอนนี้โมโหไม่ได้
งั้นไปนอนก่อนได้เปล่า
ยังนอนหลับตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นะพี่ฝนรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลย
ไม่สบายแล้วออกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ออกมาวิ่งเล่นก่อน
พี่ฝนรอด้วย
มาเร็วเข้าที่นี่เขามีกระบะทรายด้วยนะพ่อเรา
นี่คือกระบะทรายงั้นเหรอ
ใช่มีกระบะทรายสนุกจังเลย
เมื่อกี้ยังง่วงนอนอยู่เลย
ตอนนี้สนุกมากเลยเขามีลูกบอลชายหาดด้วยนะ
เดี๋ยวถังมาก่อปราสาททรายก่อนนะ
นี่ไงมีถังแล้วก็มีที่ตักทรายด้วย
ทำไมหยิบถังสีม่วงแล้วได้เป็นถังสีแดงอะ
เขาน่าจะเปลี่ยนสีอัตโนมัติ
แบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะ แย่แล้ว รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยจะดีแง่
เป็นอะไรเนี่ย
อ้าวปวดหัวรู้สึกไม่ค่อยสบาย
ปวดหัวปวดท้องหิวข้าวง่วงนอนนี่เป็นทุกอย่างเลย
ทำไงดีทีเนี้ย
ไปนอนก่อนนะ
ไปนอนก่อนได้ไงเราไม่สบายเราจะต้องไปหาคุณหมอ
หิวนมแล้วหิวนม
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องอิ่มท้องก่อนทำไงล่ะทีเนี้ยพี่ฝนชงนมไม่ได้ล่ะ
นี่เราเข้ามาแค่สองสามนาทีนี่เรากินนมไปสามขวดแล้ว
ทำไงพี่ฝนชงนมไม่ได้อ่ะ
ทำไมชงนมไม่ได้อ่ะ
เอาลืมไป
ทำไมอ่ะ
ชงนมไปแล้ว
อ้าวชงไปแล้วแล้วไม่กินเหรอ
ชงไปแล้วแล้วก็ลืมกินน่ะ
งั้นก็กินนมไปก่อนเลย
เพราะฉะนั้นจะต้องดื่มนมก่อน อืมรสชาติดีอร่อยมากเลย
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่ชงนมน่ะ
พี่เอกหาไม่เจอ
รอแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวไปตามหา
ไปตามหาพี่เอกทำไมอ่ะ
ไปตามหาพี่เอกไง
ก็พี่เอกก็วิ่งมาหาพี่ฝนแล้วนี่ไง
ตอนนี้อิ่มแล้วสบายใจแต่ดูเหมือนกับว่า พวกเราง่วงนอนน่ะ
เราง่วงนอน
ใช่เราจะต้องไปนอนหลับ นอนหลับแล้วเหรอ ไม่รอกันมั่งเหรอ <laughs> งั้นเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังก็แล้วกัน
เออตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
นอนเรียบร้อยแล้ว
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
บอกว่าตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว
แต่พี่ฝนยังไม่ได้นอนหลับเลยนะ
งั้นพี่ฝนนอนไปก่อนเลย
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
นอนเลย กาละครั้งหนึ่งนานมากแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นได้ไงอ่ะ
ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้ว
นี่เพิ่งจะนอนไปไม่ใช่เหรอ
ตื่นนอนแล้วหลับแล้วสบายใจ
นั่นละเมอลุกขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมอาการยังไม่ค่อยดีเลยพวกเรา
ปวดหัว
แบบนี้เราจะต้องไปตามหาคุณหมอแล้วล่ะ
อากาศร้อนแบบนี้ปวดหัวมากเลยคุณหมอครับ
ดูเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้เราไปช่วยทำความสะอาดในครัวก่อนนะ
แล้วคุณหมอไปไหนเราต้องมากวาดพื้นก่อนเนาะ
ใช่เราจะต้องมากวาดพื้นก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราทำเปื้อนไปนะ
ใครทำเปื้อนเราไม่ได้ทำเปื้อนนี่นา
เมื่อกี้นี้ไงเรามาทำเปื้อนเรามากินข้าวแล้วเราก็ลืมเก็บนะ
คุณหมอครับ
จะไปไหนไม่รอกันมั่งเลย
พี่เอกไปตามหาคุณหมอไงพี่ฝน
ไปตามหาคุณหมอเหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนขอทำความสะอาดพื้นแถวนี้ก่อนก็แล้วกัน
ตามมาเร็วๆนะ
กำลังตามไป
มาทางนี้
ยังไม่หมดเลย นี่ใครมาทำเปื้อนไว้เนี่ย
รอยเท้าพี่ฝนนี่นะ
<laughs> รอยเท้าพี่ฝนเหรอ
นี่ทางนี้ทางนี้ห้องคุณหมออยู่ทางนี้
ห้องคุณหมอโรงพยาบาลเหรอ
ไม่ใช่โรงพยาบาลห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลที่นี่มีห้องพยาบาลด้วยเหรอ
นี่ไงห้องพยาบาลแต่ทำไมข้างในถึงมีคุณหมออยู่ล่ะ
มีคุณหมอจริงเหรอ
ไม่มี
ไม่เจอคุณหมอแฮะ
ไม่มีใครอยู่เลย
ทำไงทำไงล่ะทีเนี้ยเพราะเราไม่ค่อยสบายด้วย
ตรงนี้ มีตู้ยาอยู่แต่ว่าพวกเราหยิบมากินเองไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกต้องตามหาคุณหมอก่อนทำไงดีคุณหมอไม่อยู่
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ รอเดี๋ยวนะพี่ฝนนะ
แล้วนั่นพี่เอกจะไปไหนอ่ะ ไปไหนก็ไม่รู้ รอตั้งแต่กลางคืนจนตอนนี้เช้าแล้วตามหาพี่เอกไม่เจอไม่มีคุณหมอด้วยเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มาแล้วมาแล้ว
นี่ใครอ่ะ
ก็พี่เอกไง
จำไม่ได้นี่ใคร
ทำไมจะจำไม่ได้
แล้วเปลี่ยนเสียงทำไมอ่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนเสียงโตแล้ว
จะไปไหนอ่ะมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเฉยเลย
นี่ไงไปเป็นคุณหมอ
ใครนะ
พี่เอกไปเป็นคุณหมอไง
ไปเป็นคุณหมอมาเหรอ
ขืนปล่อยไว้อย่างนี้พวกเราสองคนได้ตุยแน่นอน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณหมอคะคือว่าหนูปวดท้องแล้วก็หิวข้าวมากเลยค่ะ
หยุดเฉยๆก่อนคุณหมอจะต้องตรวจอาการก่อนว่าหนูฝนเป็นอะไร
หนูรู้สึกหิวข้าวมากเลยค่ะะ
หิวข้าวไม่ใช่อาการของการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งบนเก้าอี้เดี๋ยวคุณหมอจะป้อนยาให้นะ
จริงเหรอคะนี่หนูป่วยเหรอคะ
ต้องป่วยแน่นอนอยู่แล้วไอคอนป่วยขึ้นมาขนาดนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูตัดสินใจแล้วค่ะ
ตัดสินใจเลยนั่งเฉยๆ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้โหดูท่าทางแล้วหนูน่าจะป่วยจริงๆด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ปลอดภัยนี่กำลังตรวจรักษาอยู่นี่ป้อนยาด้วยนะ
หายดีแล้วค่ะ
ยังยังมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
เครื่องบินมาแล้วอ้ำค่ะ
ดีมากเลย
ตอนนี้หนูหายแล้วค่ะไม่ปวดหัวแล้วค่ะ
ไม่ได้ต้องกินยาให้ครบก่อน
ต้องกินยาให้ครบนะคะ
นี่นี่อยู่เฉยๆอ้าปากแล้วกินยานี่บ้วนออกมาทำไมนี่ นี่ต้องเริ่มป้อนใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
คุณหมอคะคือว่าตอนนี้หนูหายแล้วค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ป้อนครบแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเปื้อนยาไปนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอคะดูเหมือนกับว่าหนูจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างนอกนะคะ
เสียงเหมือนท้องร้องเลย
ไม่ใช่ค่ะเสียงเหมือนรถไอศครีมค่ะ
รถไอศครีมเราไม่สามารถวิ่งตามทันได้หรอกนะ
วิ่งตามทันอย่างแน่นอนเลยค่ะตามหนูมานะคะ
นี่หมอวิ่งตามมาตั้งแต่เด็กจนโตยังไม่เคยวิ่งทันสักคัน
เดี๋ยวก่อนค่ะนั่นรถไอศครีมมาแล้วค่ะ
นี่เราวิ่งตามมาทันเฉยเลยอะ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นหนูขอไอศครีมรสชาติสตรอเบอรี่ค่ะ
ได้เลยนี่ไอศครีมรสสตรอเบอรี่จ้า
โอ้โหดีจังเลยนะคะวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
แล้วทำไมตอนกินกลายเป็นช็อกโกแลตได้
เดี๋ยวก่อนนะ รถไอศครีมไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณหมอยังไม่ได้สั่งไอศครีมเลย
<laughs> คุณหมอคะคือว่าตอนนี้เราจะต้องไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแล้วล่ะค่ะ
เอางั้นมาเดี๋ยววิ่งตามมานะเดี๋ยวหมอไปดูที่สนามเด็กเล่นก่อนว่าอันไหนที่หนูจะเล่นได้
นี่ไงคะนี่ไงคะวันนี้มีพี่หมูเด้งมาเล่นด้วยนะคะ
ไหนพี่หมูเด้งมาเล่นด้วยเหรอ
นี่ไงคะพี่หมูเด้งมาเล่นด้วยนี่เราจะเล่นอันนี้เลยเขาเรียกว่าม้าโยกค่ะ
ม้ากระดกไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ม้ากระดกค่ะโอ้โหสนุกจังเลยเดี๋ยวหนูจะไปเล่นชิงช้าต่อนะคะ
รอเดี๋ยวกระโดดลงไปเฉยเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะชิงช้ามาแล้ว
นี่เลยชิงช้าสีชมพูจ้า
ชิงช้าสีชมพูน่ารักจังเลยค่ะ
เดี๋ยว หลับง่ายไปไหนเนี่ย ถ้าง่วงขนาดนี้คุณหมอว่าหนูไปนอนดีกว่านะ
ไปนอนอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะจ้า
งั้นตัดสินใจแล้วค่ะ
ตัดสินใจทำไมแค่ไปนอน
จะต้องไปนอนค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจะพาไปส่งนะจ๊ะ
พาไปส่งนะคะ
ไม่ต้องกลัวเลยคุณหมอนี่เป็นนักกล่อมนอนมืออาชีพสามปีซ้อน
เล่านิทานให้หนูฟังด้วยค่ะ
เล่านิทานให้ฟังได้เลย
อยากจะบอกว่าวันนี้ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งสนุกจังเลย
สนุกเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ต้องมาเป็นคุณหมอแล้วคอยดูแลเด็กๆที่นี่ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนพาพาไปนอนได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เราจะต้องกล่อมนอนเพราะว่าเราเป็นแชมป์กล่อมนอนแบบสามปีซ้อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ นอนหลับก่อนนะคะ
ดีมากเลยแล้วถ้าหนูๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นี่นอนหลับแล้วจริงเหรอเนี่ย
นอนหลับแล้วจริงๆงั้นวันนี้พวกเราจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย